ส้มผักปังใส่ ปลากระป๋องค่ะคุณผู้ชมวันนี้อาภรณ์ชาแนลนำเสนอค่ะตอนนี้น้ำกำลังเดือดแล้วนะคะแล้วก็ปรุงรสลงไปค่ะใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาลงไปแล้วก็คุเลคุเลนิดนึง แล้ว ก็รอให้เขาเดือด ให้น้ำแกงเดือดแบบว่า เข้มข้นนิดนึงค่ะเข้มข้นนิดนึง เดี๋ยวอาภรณ์จะปิดฝาไว้ก่อนนะคะปิดฝาไว้ก่อน ปิดฝาไว้ก่อน ปรุงรสให้เรียบร้อยปรุงรสให้เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม ปรุงรสให้เรียบร้อยแล้วก็ แอบดูนิดนึงแอบดูนิดนึง <coughs> ขออภัยค่ะแอบดูนิดนึง โอเค เดือดแล้วค่ะเดือดแล้วค่ะ เดือดแล้วใส่ ปลากระป๋องลงไปค่ะคุณผู้ชมใส่ปลากระป๋องลงไปค่ะ ใส่ปลากระป๋องลงไป แล้วก็ รอให้เขาเดือดอีกแป๊บหนึ่ง ปิดไว้แป๊บหนึ่งค่ะคุณผู้ชมปิดไว้แป๊บหนึ่ง ให้เขาเดือด แล้วเราก็จะไปโคเลโคเลกัน รอให้เดือดแป๊บหนึ่งค่ะ ผักปังนี่มีประโยชน์มากๆค่ะคุณผู้ชม ช่วยเคลือบกระเพาะอาหาร สำหรับคนที่เป็นโรคกระเพาะแล้วก็โรคกรดไหลย้อนค่ะ อันนี้เป็นครั้งที่สองที่อาภรณ์ แกงส้มผักปังใส่ปลากระป๋องค่ะง่ายๆค่ะคุณผู้ชม ง่ายๆก็คือน้ำใส่ไปในหม้อแล้วก็เครื่องแกงส้ม แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำมะขามแล้วก็น้ำปลาเมื่อกี้เนี่ยค่ะ โอเค เดือดแล้ว เดือดแล้วค่ะคุณผู้ชม เดือดแล้วแล้วก็เราก็ล้างน้ำ กระป๋องปลากระป๋องลงไปค่ะ ตอนนี้เขาเดือดแล้วเราก็คนได้ค่ะ คนได้คุเลคุเลคุเลไปเรื่อยๆค่ะ <coughs> โอเคนิดหน่อยพอ พูดไปงั้นแหละว่าไปเรื่อยๆ แล้วก็ชิมดู โอ้โห รสชาติ โอเคมากๆ อันนี้ปิดฝาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ปิดฝาอีกครั้งหนึ่งให้เขาแบบว่าเดือดแบบว่าเยอะๆค่ะ เดือดเยอะๆ ตอนนี้แล้วเดี๋ยวจะถึงขั้นตอนสำคัญแล้วค่ะ จะถึงขั้นตอนสำคัญแล้ว เดี๋ยวนะ รอให้เขาเดือดแบบว่า ตอนนี้ให้เดือดแบบเยอะๆเลยค่ะ เดือดเยอะๆเลยค่ะ ติ๊กแตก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  โอเค แอบดูนิดนึง แอบดูนิดนึง <coughs> ขออภัยค่ะ <coughs> เอาแล้ว มาแล้ว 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 เสียงเดือดแบบว่า แรงมาก โอเคค่ะคุณผู้ชม อร่อยแน่ๆค่ะ อร่อยแน่ๆ ขั้นตอนสำคัญ เดี๋ยวขอดูน้ำนิดนึง โอเคแล้วค่ะ โอเคแล้ว ทีนี้ก็ ใส่ผักปังที่เตรียมไว้ ก็คืออาภรณ์เด็ดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เด็ดไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือผักปังค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คุณผู้ชม ใส่ลงไปเลยแบบนี้ ใส่ลงไปเลยแบบนี้ แล้วก็กดกดนิดนึง กดนิดนึง กดน้ำให้ท่วมนิดนึงค่ะ คุณผู้ชม แค่นี้ค่ะ แค่นี้ค่ะ แล้วก็ ปิดฝา ปิดฝาแล้วก็ ปิดไฟแล้วก็ ถอดปลั๊กได้เลยค่ะ ถอดปลั๊กได้เลยค่ะ คุณผู้ชม ถอดปลั๊กแล้วเดี๋ยวอีกสัก แป๊บหนึ่งสัก 5 นาทีอาภรณ์ก็จะมาเปิดแล้วก็ตักใส่ชามใส่ถ้วยค่ะ โอเคค่ะ แกงส้มผักปังค่ะ